ประธานองคมนตรีเปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ รุ่นที่ สี่สิบห้า นำเยาวชนชายแดนใต้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและยั่งยืน
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะนายกมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบห้า พื้นที่ภาคกลางณสโมสรทหารบกกรุงเทพมหานครเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สตูล และสี่อำเภอในจังหวัดสงขลาเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ทักษะประสบการณ์การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมหรือสังคมที่ผู้มีความเชื่อและวัฒนธรรมแตกต่างกันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ โอกาสนี้พลเอกสุรยุทธ์ได้กล่าวให้โอวาทต่อเยาวชนมีใจความว่าในปีนี้โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ยังคงจัดกิจกรรมต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดฝั่งทะเลอันดามันรุ่นที่สองเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนจากหลากหลายพื้นที่ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันของคนต่างศาสนาและวัฒนธรรมผ่านการเปิดใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันผ่านกิจกรรมต่างๆรวมถึงการอยู่ร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ได้แลกเปลี่ยนและศึกษาประวัติศาสตร์ชาติเพื่อสร้างความเข้าใจในบทเรียนจากอดีตนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างสงบสุขและสมานฉันท์ตามเจตนารมณ์ของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ได้มอบให้กับโครงการนี้ไว้ว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
การที่เยาวชนได้มาเห็นว่าการอยู่ร่วมกันของคนต่างความเชื่อต่างศาสนิกก็อยู่ร่วมกันได้ ถ้าเราเปิดใจแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สังคมนั้นก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็ มีความสงบสุข มีความสมานฉันท์ มีการปลูกฝังจิตสำนึกอย่างที่พระท่านพลเอกเปรมได้พูดถึงว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ด้านนางสาวซูไฮลาเบนอับดุลหามิเยาวชนจากจังหวัดนราธิวาสเล่าว่ารู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการในรุ่นนี้ตื่นเต้นที่จะได้พบกับครอบครัวอุปถัมภ์ในวันนี้และคาดหวังว่าจะได้พัฒนาทักษะด้านภาษาจากครอบครัวเพื่อนำความรู้ไปพัฒนาชุมชนและในฐานะที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เชื่อมั่นว่าผู้เข้าร่วมโครงการรุ่นนี้ทุกคนมีศักยภาพที่ร่วมกันขับเคลื่อนให้สังคมพหุวัฒนธรรมสามารถเกิดขึ้นได้จริง
สังคมพหุวัฒนธรรมก็คือเหมือนเราอยู่ด้วยกันแบบหลายๆศาสนาแล้วก็แบบเข้าใจกันค่ะมีความสามัคคีการทำอะไรแบบด้วยกันได้ค่ะเข้ากันได้เกิดขึ้นได้จริงค่ะด้วยทุกคนที่ได้มาอยู่จุดนี้ก็คือเป็นแบบเซลล์ที่ดีของอำเภออยู่แล้วค่ะคือได้คัดมาจากอำเภอก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะแบบมีความเป็นผู้นำแล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้มาก็คือไปพัฒนาชุมชนของตัวเองได้ค่ะ
ทั้งนี้โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้พื้นที่ภาคกลาง จะจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ สอง ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีเยาวชนเข้าร่วม สามร้อยยี่สิบ คน แบ่งเป็นเยาวชนมุสลิม สองร้อยยี่สิบหก คน และเยาวชนพุทธ เก้าสิบสี่ คน มีครอบครัวอุปถัมภ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ครอบครัว เพื่อสร้างความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน